ไทยกำลังทำสิ่งที่โลกคาดไม่ถึง มหาอำนาจยังต้องหันมามอง ในช่วงเวลาที่โลกเผชิญความเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ประเทศส่วนใหญ่กำลังแข่งขันกันเพื่อช่วงชิงความเป็นผู้นำทางเศรษฐกิจ การเมืองและเทคโนโลยี แต่สิ่งที่หลายคนอาจไม่ทันสังเกต คือประเทศไทยกำลังค่อยๆก้าวเดินในเส้นทางที่แตกต่างออกไปอย่างมีนัยสำคัญ เส้นทางที่แม้แต่บรรดามหาอำนาจก็ยังไม่คาดคิด และเริ่มหันกลับมามองไทยด้วยสายตาที่เปลี่ยนไป ประเทศไทยที่หลายฝ่ายเคยมองว่าเป็นเพียงประเทศกำลังพัฒนา กลับสามารถสร้างบทบาทใหม่ในเวทีโลกได้อย่างน่าทึ่ง ทั้งในด้านเศรษฐกิจการทูตและนโยบายเชิงยุทธศาสตร์จุดที่น่าสนใจคือไทยไม่ได้ใช้การเผชิญหน้าไม่ได้ใช้ความแข็งกร้าวแต่เลือกใช้ เกมแห่งความนุ่มนวลหรือซอฟต์พาวเวอร์ควบคู่กับการเสริมสร้างศักยภาพทางเทคโนโลยีและการทหาร ที่ผสานกันจนเกิดเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ด้านเศรษฐกิจไทยกำลังกลายเป็นศูนย์กลางใหม่ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเทคโนโลยีดิจิทัล โครงสร้างพื้นฐานล้ำสมัยหรือแม้แต่การเป็นฐานการผลิตของอุตสาหกรรมสำคัญ เช่นพลังงานสะอาดและรถยนต์ไฟฟ้าที่ต่างชาติคาดไม่ถึงว่าประเทศไทยจะก้าวนำได้เร็วขนาดนี้ นักลงทุนรายใหญ่จากสหรัฐอเมริกา จีนยุโรปและตะวันออกกลางต่างเข้ามาจับจองพื้นที่และสร้างเครือข่ายความร่วมมือ จนทำให้ไทยถูกยกระดับเป็นตัวแปรสำคัญในสมการเศรษฐกิจโลก ในทางการทูตไทยก็เลือกเดินบนเส้นทางที่ชาญฉลาด ไม่เอนเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งระหว่างมหาอำนาจ แต่สร้างความสมดุลอย่างแนบเนียน การรักษาความสัมพันธ์ที่ดีกับทั้งสหรัฐอเมริกา และจีนรวมไปถึงการขยายบทบาทกับกลุ่มตะวันออกกลาง แอฟริกา และลาตินอเมริกาทำให้ประเทศไทยกลายเป็นสะพานเชื่อมที่มหาอำนาจไม่อาจมองข้ามไปได้ สิ่งที่น่าทึ่งอีกอย่างคือการผลักดันซอฟต์พาวเวอร์ของไทยไม่ว่าจะเป็นด้านวัฒนธรรมอาหารดนตรีแฟชั่น หรือแม้แต่ศิลปะร่วมสมัยทุกสิ่งเหล่านี้กำลังแพร่กระจายไปทั่วโลกและสร้างอิทธิพลอย่างกว้างขวาง ที่ผ่านมาเกาหลีใต้เคยสร้างกระแสเคป๊อปและวัฒนธรรมเกาหลีแต่ตอนนี้หลายคนเริ่มพูดถึง Thai power ที่เกิดจากเอกลักษณ์ความเป็นไทยที่มีเสน่ห์เฉพาะตัว และเริ่มถูกนำไปขยายในตลาดโลก ในอีกด้านที่หลายคนไม่เคยคาดคิด คือการพัฒนาเทคโนโลยีและนวัตกรรมของไทย นักวิจัยและสตาร์ทอัพไทยเริ่มได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็นด้านเทคโนโลยีการแพทย์ ปัญญาประดิษฐ์หรือนวัตกรรมพลังงานสะอาดประเทศไทยที่เคยถูกมองว่าเป็นผู้ตาม วันนี้กลับกลายเป็นผู้เล่นที่น่าจับตาในหลายวงการ และมีศักยภาพที่จะก้าวขึ้นมาเป็นผู้นำในบางด้าน แม้แต่ในเชิงยุทธศาสตร์ความมั่นคง ไทยก็ไม่ได้ยืนอยู่เฉยๆ หากแต่ค่อยๆ เสริมสร้างขีดความสามารถทางทหาร โดยมุ่งไปที่เทคโนโลยีสมัยใหม่ ไม่ใช่เพียงแค่การซื้ออาวุธจากต่างประเทศ แต่เริ่มมีการพัฒนาและผลิตเองในบางส่วน เพื่อยืนยันว่าประเทศไทยสามารถพึ่งพาตนเองได้ในระดับหนึ่ง สิ่งนี้ทำให้มหาอำนาจต้องจับตา เพราะไทยกำลังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการกำหนดทิศทางของตัวเอง สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดทำให้โลกต้องทบทวนมุมมองใหม่ต่อประเทศไทย จากที่เคยมองว่าเป็นประเทศเล็กๆที่ไม่มีอิทธิพลมากนักวันนี้ไทยกลับกลายเป็น จุดยุทธศาสตร์ที่มหาอำนาจไม่สามารถมองข้ามได้อีกต่อไป ทุกก้าวย่างของไทยเริ่มส่งแรงสั่นสะเทือนไปทั่วทั้งภูมิภาค และยังส่งผลกระทบต่อการตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศมหาอำนาจ สิ่งที่น่าสนใจคือความเคลื่อนไหวของไทยไม่ได้เป็นไปอย่างหวือหวา แต่เป็นการเดินเกมอย่างเงียบๆค่อยเป็นค่อยไปแต่กลับสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่และคาดไม่ถึง การที่มหาอำนาจหันกลับมามองไทยในวันนี้ ไม่ใช่เพราะไทยพยายามทำตัวโดดเด่น แต่เพราะบทบาทของไทยเริ่มมีความหมายอย่างแท้จริงในเวทีโลก นี่คือการพิสูจน์ว่าแม้จะเป็นประเทศขนาดกลางแต่หากมีกลยุทธ์ที่เฉียบคมมีการวางแผนที่ยืดหยุ่นและรู้จักใช้ทรัพยากรที่มีอย่างชาญฉลาด ประเทศนั้นก็สามารถก้าวขึ้นมาอยู่ในจุดที่โลกไม่อาจเพิกเฉยได้ และประเทศไทยกำลังเดินไปบนเส้นทางนั้น คำถามคือก้าวต่อไปของไทยจะเป็นอย่างไร จะสามารถรักษาความสมดุลนี้ไว้ได้หรือไม่ และจะสามารถเปลี่ยนพลังแห่งศักยภาพที่มีอยู่ให้กลายเป็นพลังแห่งความเป็นผู้นำในเวทีโลกได้จริงหรือเปล่า สิ่งเหล่านี้คือประเด็นที่โลกกำลังเฝ้าดูอย่างใกล้ชิด ประเทศไทยกำลังทำสิ่งที่โลกคาดไม่ถึง และมหาอำนาจยังต้องหันมามองนี่คือจุดเริ่มต้นขององค์การเปลี่ยนแปลงที่อาจกำหนดทิศทางใหม่ของภูมิภาคและของโลกในอนาคต